สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับป้าหน่อยอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนปั่นนะเมนูก็คือชาเขียวปั่นค่ะ ขนาดแก้ว 20 ออนซ์นะคะ ราคาขายแก้วละ 25 บาทนะ ชาที่ป้าใช้นะคะเป็นของตรามือนะคะเพื่อนๆห่อสีเขียวนะ หรือเพื่อนๆอาจจะผสมกันก็ได้นะคะ ระหว่างมังกรบินกับตรามือนะคะ มังกรบินเขาจะให้ในเรื่องสีนะ ส่วนตรามือนี่กลิ่นเขาจะหอมมากๆเลยค่ะ ถ้าผสมกันแล้วก็ลงตัวก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราใช้ผงชาที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ไม่ต้องพูนนะคะ เอาให้พอดีช้อนเนาะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะที่ 125 ml วิธีการชงก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ป้าจะใช้ถุงกรองอันเล็กๆนะ เป็นการชงแก้วต่อแก้วนะคะเพื่อนๆ น้ำร้อนนะคะ เพื่อนๆต้องร้อนจริงๆนะคะ อุ่นๆนี่ ไม่ได้นะคะ ชาเขาก็จะไม่ได้คลาย กลิ่นสีรสออกมาเต็มที่นะ เราชงทิ้งเขาไว้พักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมครีมเทียมไว้นะคะ ครีมเทียมใช้ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะเตรียม นมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดไว้เลยนะคะ เราใช้นมข้นหวานที่ 30 ml ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ 30 ml ค่ะ ชาที่เราพักไว้ก็ได้ที่พอดีเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำการกรองค่ะ วิธีการกรองก็ใช้ถุงกรองเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็เป็นการชงแก้วต่อแก้วนะคะเพื่อนๆ เราก็กรองแล้วก็ ไล่น้ำชาเขาออกมานะคะ ป้าขูดๆติดก้นเสียดายนะเพื่อนๆเราก็ทำการไล่น้ำชาค่ะ สำหรับน้ำชาที่ได้นะคะเพื่อนหลังจากสกัดแล้วเนี่ยเขาจะหายไปอยู่ที่ 25 ml นะ เขาก็จะเหลือประมาณ 100 ml ค่ะ เนื่องจากว่าตัวใบชาเขียวเนี่ยค่ะ เขาค่อนข้างดูดน้ำนิดนึงนะคะ เราชงให้ครีมเทียมน้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะ 30 ml นมข้นจืด 30 ml ค่ะ ต่อมาเตรียมน้ำแข็งเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้พูนแก้ว 20 ออนซ์นะคะ แล้วก็เติมเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะเวลาปั่นออกมาชาเขียว จะได้พูนแก้วดูน่าทานค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราปั่นให้เขาละเอียดเนียนดีเลยนะคะ สำหรับเครื่องปั่นที่ป้าใช้นะคะ ถ้าป้าจำไม่ผิดนะ ป้าใช้อยู่ที่กำลังวัตต์เนี่ย 1,500 วัตต์หรือ 1,600 วัตต์นะคะ ป้าไม่แน่ใจตัวเลขเท่าไหร่นะคะ แต่ที่ป้าใช้เนี่ย ก็ประมาณราวๆหลายปีแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆจะเลือกซื้อเครื่องปั่นนะคะ ป้าก็ขอแนะนำว่าให้เลือกจำนวนวัตต์สูงๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่ถึง1,000วัตต์เนี่ย เกรงว่าถ้าปั่นออกมาแล้วเขาก็จะได้ความเนียนความ ละเอียดเนี่ยไม่เท่านะคะ ถ้ายังไงเริ่มต้นที่ตัวสัก 1,200 1,300 วัตต์ก็ยังโอเคนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับชาเขียวปั่นแก้ว 20 ออนซ์นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ